3 เคล็ดลับทาเซรั่มลดฝ้าอย่างไรให้เห็นผลที่สุด วันนี้นะคะหลายคนที่เจอปัญหาเรื่องของฝ้าแก้ไม่ตกสักทีฝ้าเพียบฝ้าพลึบหรือว่าเป็นฝ้าถาวร วันนี้เกดมีเคล็ดลับเด็ดๆนะคะ จะทาทั้งทีแล้วต้องเห็นผลด้วย และเซรั่มที่คุณเลือก หรือว่าคุณใช้อยู่วิธีการถูกต้องหรือเปล่ามาเลยนะคะ กับเคล็ดลับแรกค่ะ เคล็ดลับแรกนี้คือเกดให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำความสะอาดผิว ต้องเช็คเลยนะคะว่าผิวหน้าของเราต้องสะอาดคำว่าสะอาดคือไม่มีสิ่งสกปรกตกค้าง ไม่มีเมคอัพที่หลงเหลืออยู่ หรือว่าในเรื่องของฝุ่นละอองคราบอะไรต่างๆ ต้องไม่มีแล้วคำว่าสะอาดสะอาดหมดจดแต่ไม่แห้งตึงนะคะ วิธีการก็คือก่อนที่เราจะล้างหน้าให้ใช้ cleansing ด้วย ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ก่อนนี้เกดก็ไม่ได้ใช้เพราะมองว่าcleansing จะใช้ทำไม บางทีแล้วเราก็ล้างหน้าสะอาดแล้วนี่ด้วยแค่สบู่หรือว่าโฟม แต่จริงๆในเรื่องของการที่ทำความสะอาดด้วย cleansing เป็นการที่เราทำความสะอาดอย่างล้ำลึกสะอาดหมดจดนะคะ เนื่องจากว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเจอทั้งฝุ่นละอองมลภาวะด้วย แต่งหน้าด้วย บางคนเนี่ยถึงไม่แต่งหน้านะคะ คุณยังทาครีมกันแดด ในครีมกันแดดเนี่ยก็มีสารกันแดดด้วย และถ้าเกิดการใช้ cleansing เนี่ยคือการเอาออกทั้งหมดในเรื่องของส่วนเกินที่เราไม่ต้องการ เช่นของสกปรก คราบสกปรกต่างๆ มลภาวะต่างๆ มันจะได้ดูดออกไปก่อน ก่อนที่เราจะทำความสะอาดผิวด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่อไปนะคะ อันนี้สำคัญ คุณต้องใช้แบบนี้ และก็พอใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดผิวหน้าก็ต้องเลือกเลยแบบที่ไม่กัดลอกแบบที่ไม่ได้ทำให้ผิวแห้ง เพื่อที่ว่าพอล้างหน้าเสร็จจะได้สะอาดจริงๆ ข้อที่2นะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จ อันนี้เกดจะบอกตอบเลยนะคะ ว่าหลายคนถามว่าต้องใช้โทนเนอร์ไหมสำหรับเกดไม่ได้ใช้นะคะ เนื่องจากว่าตัวโทนเนอร์บางทีแล้วเขาผสมน้ำหอมบ้าง บางทีผสมแอลกอฮอล์บ้าง แอลกอฮอล์ยิ่งใช้ผิวจะยิ่งแห้ง ซึ่งเราจะให้ความสำคัญมากๆว่าผิวห้ามแห้ง ล้างหน้าเสร็จผิวต้องชุ่มชื้น เพราะอะไร เพราะว่าถ้าหน้าแห้งหน้าตึงนะคะ ทาครีมหรือว่าทาเซรั่มต่างๆ ไม่ค่อยติดหน้าค่ะ ประสิทธิภาพมันก็จะได้น้อย คนที่หน้าแห้งริ้วรอยก็จะชัดด้วย ฝ้าก็จะชัดด้วย ทีนี้เนี่ยก็ข้ามไปเลยไม่ได้ใช้โทนเนอร์ แต่เวลาล้างหน้าเสร็จใช้ผ้าเช็ดหน้านะคะ หรือว่าผ้าขนหนูนุ่มๆ ซับเบาๆให้หมาดๆปุ๊บเราก็ลงทันทีเซรั่มไม่เกิน 3 นาที ตรงนี้สำคัญค่ะ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันคือเวลาทอง หลังจากคุณล้างหน้าเสร็จผิวหน้าเนี่ยมันเปิดรับวิตามินเต็มที่ตอนนั้น มันเลย 3 นาทีไปปุ๊บ ผิวหน้ามันแห้งจัดนะคะ วิตามินที่จะลงไปมันลงไม่เต็มที่ ดังนั้นให้ความสำคัญตรงนี้นะคะ ลงเลยทันทีเซรั่มทาเข้าไปเลย และถ้าทาเซรั่มที่ดีเนี่ยมันจะไม่มีเหนียวมีกอง ก็คือคุณสามารถจะทากันแดดตามได้ทันทีทาทับไปได้เลย และข้อที่ 3 ที่เราจะให้ก็คือส่วนผสมในเซรั่มสำคัญมากๆ อยากฝ้าจางต้องหาเลยตัวที่เป็นส่วนผสมลดเม็ดสีเมลานิน อย่างปลอดภัยด้วย อันนี้เน้นย้ำนะคะ ไม่ใช่กัดลอก ไม่ใช่ตัวที่ไปทำการกัดลอกให้ผิวเราบาง เพราะว่าถ้าผิวบางจะเกิดอาการไวต่อแสงออกไปเจอแดด ทากันแดดไม่ถึง อันนี้ไปกันใหญ่เลย ฝ้าเข้มฝ้าดำก็จะกลับขึ้นมา วิธีการก็คือคุณต้องดูการตอบโจทย์ของเราว่าเราอยากฝ้าจางนะ เราก็ต้องเลือกตัวลดเม็ดสีเมลานินเราผิวแห้งด้วยก็ต้องเลือกตัวที่เติมน้ำให้ผิวด้วยให้ความชุ่มชื้นด้วย เรามีผิวที่แพ้ง่าย ระคายเคืองง่าย ก็ต้องหาส่วนประกอบพวกอะลาโทอิน หรือว่าการเพิ่มในเรื่องของเกราะคุ้มกันผิวเซรามายต่างๆ ก็จะเป็นพวกวิตามินกลุ่ม B3 B5 พวกนี้คือกลุ่มที่จะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น พอเราเลือกที่มันตรงจุดตอบโจทย์ปัญหาผิวที่เรามี แน่นอนฝ้าก็จะจางลง ปัญหาผิวก็จะลดลงนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่ถามหามาว่าอ่านแล้วแนะนำกันสิว่าเซรั่มที่เกดใช้หรือว่ามันดีต่อฝ้า ช่วยให้ฝ้าจางอย่างปลอดภัย เกดแนะนำตัวนี้เลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้นะคะมี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนแล้วก็ไม่กัดลอกด้วย เติมน้ำให้ผิวด้วยให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำขึ้น ลดอาการระคายเคืองด้วย โดยที่ใช้เช้าเย็น อันนี้สำคัญเลยวิธีการใช้แบบที่บอกเลยนะคะ จะทำให้ฝ้าจางลงอย่างปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามเซรั่มอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องใช้กับกันแดดด้วย เพราะว่าเป็นเกราะคุ้มกันอีกชั้นหนึ่งค่ะ แนะนำเลยนะคะ ชุดดูแลฝ้าก็จะมี 3 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ทักเข้ามาได้ที่KETHYนะคะ สอบถามกันได้